จ้า สวัสดีจ้า ครูน้อย หนึ่งศูนย์หนึ่งจ้ามื้อนี้ก็คือเก่าล่ะจ้า มาหดต้นไม้คือเก่าค่ะ แห้งหดแห้งตายจ้า มันสู้แดดบ่ได้ บ่ได้ฝนสิตกดอก อันนี้สวนมะปรางจ้ะ
สวนมะปราง
มะปรางกำลังปลูกจ้า มีทั้งมะปรางมะยงชิดจ้า ที่เขาปลูกไปคลิปกันก่อนน่ะล่ะ ว่ามันสิได้พ่อสองเดือนหรอบ่พ่อยังฮะ
พอละ
พ่อเนาะ เป็นต้นเสียบยอดแต่มันสิเป็นจังได ยังติดตาม ตอนต่อไป อันนี้กับมะปรางกำลังปลูกคือกันจ้ะ ต่อด้วยลิ้นจี่เนาะ หลายอยู่เด้มะปรางก็เลย ต้องเอาแนวบังไว้บ่บังมันเบิ่งติล่ะ อันนี้คือแห้งๆสิมันสิรอดได้ล่ะ
มันบ่แห้งเดะ ยอดอ่อนมันเดะนั่น
ยอดอ่อนมันตายบ่
บ่
ยอดอ่อนมันสิสิมาอ่อนอีหยังล่ะตายตัวล่ะ
<laughs> บ่
ไม่ว่าต้นนี้มันสิฟื้นบ่นี่ลำไย โอ้ลิ้นจี่เลย เจ้าหดบ่ฮอดดอกไผว่าพี่เจ้าจะหดพี่
ฮอด
หากมันอยู่พี่
แต่เสียดายแต่มันสิฟื้นบ่ล่ะ มันกำลังลำใหญ่
กำลังใหญ่
กำลังขึ้นต้นลำ
เออว่าสิได้หวังเพิ่นนั่นล่ะ คอยฟื้นกลับมาแล้วเด้อ แต่ว่าใบมันก็จะเกิด แต่เป็นมาเมื่อวานก็สิทัน
อ๋อ กดหลายบ่ล่ะ
หดอีกอยู่กลับมาสิมาหดอีก
เดี๋ยวมันก็ผลิใบออก เดี๋ยวมันก็แตกดอก บ่ตายดอก
อืม
มันทนอยู่
ต้น บักเงาะพีวีพีวีอยู่บักเงาะ หลายอยู่เด้ เขาปลูกไว้หลายอยู่เด้ ปางมะยงชิด เป็นต้นเสียบยอดจ้ะ เราต้องเอาเสียงไว้ เสียงแดดไว้ เปิดหาเอา เอาไปจังสั่นมารอด มันก็มีต้น กล้วย อันนี้เป็นดอกอะไร ต้นนี้เป็นดอกอะไรตอนเอามา ดอกมันโลนหรอบ่
กำลังแตก
ฮะ มันเป็นฝนลงเนาะ คือสีงาม รุ่นฝนกัน รุ่นฝนตก ต้นไม้ตายก็เสียใจเลยจ้ะ อุตส่าห์ทนุถนอมขอให้แต่มันบ่ตายค่ะ ขอให้มันตะขาดน้ำแล้วใบโล้นไว้นะ เอามาหดเหรอมันฟื้นขึ้น อันนี้ก็ต้อง เฮ็ดมันไว้นี่ ให้มันงามก่อน ให้มันรอดกันมันสิปล่อยออกเนาะ ต้นนี้ก็บังไว้คือกัน แทบจะว่าเห็นเลย บังไว้
หญ้าอิหยังก่อนนะ
ฮะ
หญ้าพระราชินี
หญ้าพระราชินีค่ะ เกิดดีดีเลยล่ะ มองได้เปิดก็บ่มีหญ้าเลยล่ะ บังเอาไว้ ให้รอดก่อน ให้อยู่รอดปลอดภัยกัน
นี่มันออกดอกแล้ว
ออกดอกก็บ่จับ
ดอกไฟที่ปลูกยากเนาะ มันต้องดูแลอย่างดีเลย
มันต้องอยู่เฝ้าบ่
อืมเฝ้ามัน
เฝ้าคือลูก
ถ้าอยู่ติดบ้านแค่เนี้ยอยู่ไกลโพด
เฝ้ายี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
เอาเสื้อตัวนี้คือบ่มีสกรีนหลัง
เอาเสือเขาซื้อมาเลยตอนนั้น
หึ
หกสิบบาท
อืม
ซื้อมาให้ว่าผู้ใดบ่ได้เด้ มันเหลือ ก็เลยเอามาใส่ หมู่เขาตกก็บ่ตกเนาะบ้านเฮาก็เลย ถ้าแม่นตกคือบ้านไอ้ท็อปน่ะเนาะ
อืมจักสองชั่วโมงนะ
อืม ก็ต้นใหญ่ แต่ว่าสิออกรถคักๆนะ เสียดายต้นนั้นเนาะสิฟื้นคืนอยู่ดอกว่าเฮ็ดจั่งใดอยู่เรือนแล้วเอาต้นนั้นมาสำรอง แม่นต้นลิ้นจี่บ่
แม่น
กำลังแตก มันร้อนเด้อห่า
อืม
เดี๋ยวอิหยังก็บ่
พะยูงไหหลำ กำลังงาม ต้นพะยูงนี่มันมีหยังดอกมาเจาะ มันเป็น ยางออกมา ต้นหักครึ่งเลยนะ ต้นนั้นก็หักล่ะ มันเจาะหักครึ่งเลย ปอเทือง กำลังผลิดอก
ยังก็
ปอเทืองมันกำลังผลิดอกมันว่า มันสิสุดล่ะ
กำลัง
กำลังเข้าฝัก
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า ครูน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่งจ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้า ร่ำร่ำรวยรวยเด้อมื้อนี้ มื้อสิรวยละจ้า บ๊ายบาย คลิปหน้า จะพ้อกันใหม่จ้า